ทนายเดชาดีใจกับแม่แตงโมได้ไป เก้าจุดสอง ล้าน อัดคลิปภาวนาอยู่ให้ถึงใช้เงินครบ ล่าสุดทนายเดชากิติวิทยานันท์อดีตทนายความของแม่แตงโมโพสต์คลิปเผยว่าได้ข่าวมาว่าวันนี้คุณแม่เจรจาเรื่องค่าเสียหายเสร็จแล้วตนในฐานะอดีตทนายความของคุณแม่ในเวลา เจ็ดสิบเจ็ด วันขอแสดงความยินดีกับคุณแม่วันนี้เห็นว่าคุณแม่ได้ไป เก้าจุดสอง ล้านบาทมีเงินสดส่วนหนึ่งและเช็คอีกสองใบเงินสดรวมแล้วน่าจะประมาณสองล้านส่วนที่เหลือจ่ายเดือนละ สามหมื่น บาทจนกว่าจะครบ ยี่สิบ ปีก็ไม่รู้คุณแม่จะอยู่ถึงหรือเปล่าภาวนาให้คุณแม่อยู่ถึงจะได้ใช้เงินให้ครบดีใจที่คุณแม่ได้ค่าเสียหายตามความประสงค์ขอให้คุณแม่มีความสุขนะครับนอกจากนี้ทนายเดชายังได้โพสต์ด้วยว่าขอแสดงความยินดีกับคุณแม่แตงโมด้วยสิ่งที่คุณแม่ฝันไว้วันนี้สำเร็จแล้วครับค่าเสียหายเป็นไปตามที่คุณแม่พอใจจากทนายเดชาจุกรูขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ